สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็น vlog แบบ ดูกันหนึ่งตัว ไปทำกิจกรรมที่อนามัยนะครับไปทำกิจกรรมกับเพื่อนนั่นแหละเขาชวนไป ผมกำลังจะไป เดี๋ยวไว้เจอกันที่ กิจกรรมนะครับว่าเขามีอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละเขามีอะไรมันอาจจะแบบ น่าสนใจไม่แน่ก็ น่าเบื่อ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทุกคนผมมาถึงอนามัยแล้วนะอันนี้ก็คือทุกคนขึ้นไปกันหมดแล้วอะ อันนี้ ผมอยู่ข้างล่างคนเดียวนะเดี๋ยวผมว่ากำลังจะขึ้นไป แสงสวยมากเลย หล่อเท่ ไปเดี๋ยวผมถือกล้องพาขึ้นไปดูนะครับ บรรยากาศในงาน
ใครโดนมั่งเมื่อกี้ใครโดนหนีบแล้วมั่ง เอาใหม่เอาใหม่เรื่องยังไม่จบต่อ แล้วเราค่อยว่ากันอีกทีว่าเราจะว่ายังไงนะครับ ทวนโจทย์ให้คู่นี้เบอร์หนึ่งอยู่ไหนครับเบอร์หนึ่ง ไม่ใช่เฉพาะคู่นี้ตกลงอ่านนี่เบอร์หนึ่ง เป็นเบอร์สองนะครับเบอร์สองนะครับเบอร์สองจะต้องเล่าให้เบอร์หนึ่งฟังว่าอะไรจากการที่เรามาอบรมในครั้งนี้นะครับ เล่าให้กับเบอร์หนึ่งฟัง นะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ
ออสออส
นี้เขาจะให้คู่ของเรานะครับ บรรยายว่าคู่ของเราเป็นใครมาจากไหนอะไรบ้างนะครับ โดยที่เราเนี่ยห้ามถามเราต้องจำให้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตอนที่ผมเล่านะครับ ว่าผมแบบ ชื่อ Beem Woraphon นะครับ มาจากจุดๆๆๆนะครับ แล้วก็มาที่นี่เพื่อจุดๆๆๆนะครับ โอเค
นะครับเราจะเป็นผู้ฟังที่ดีทีนี้เปลี่ยนกันเบอร์หนึ่งเบอร์สองจะเป็นคนฟังนั่งฟังเฉยๆบ้างแล้วนะ นั่งฟังเฉยๆบ้างแล้วนะครับเบอร์หนึ่งจะเป็นคนเล่า เหมือนกันเลยนะครับชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะครับวันนี้มาเนี่ยคิดว่าจะได้รับประโยชน์อะไรจาก กิจกรรมในครั้งนี้บ้างนะครับ
ถึงคราวที่คุณลุงเขาเล่าว่าคุณลุงก็ชื่อนี้จุดๆๆๆทำงานที่จุดๆๆๆบ้านอยู่ที่จุดๆๆๆแล้วก็มาที่นี่เขาคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการมาที่นี่นะครับ โอเค
อันนี้เขาก็ให้เรื่องเล่าประวัติอะไรต่างๆนะครับ
ยังไม่บอกเลย ได้ ผลัดกันนะครับในการที่จะเล่าเหมือนกันนะครับกติกาเหมือนเดิมคือ คนหนึ่งเล่าอีก3คน ฟังนะครับ ฟังนะครับ วิธีการฟังก็คือฟังอย่างตั้งใจ นะครับก็คือ ไม่ถามไม่พูดแซงไม่แซวนะครับ แล้วก็หลังจากที่คนในกลุ่มพูดเสร็จหมดแล้วก็เราก็จะไม่พูดเราก็จะหยุดอยู่แค่นั้นนะครับ วิธีการก็คือ ในกลุ่มให้หาสัญลักษณ์ อะไรขึ้นมาหนึ่งอย่างถ้าไม่มีอะไรนึกไม่ออกจริงๆให้ใช้ปากกา ปากกานี้เป็นปากกาอายาสิทธิ์ถ้าไปอยู่ในมือใครแล้วคนนั้นจะเป็นคนพูดนะครับ ได้อันไหนกลุ่มแต่ละกลุ่มมีอุปกรณ์ของตัวเองชูขึ้นชูขึ้น
มีปากกาไหมครับ
กลุ่มนั้นเป็นกระจกกลุ่มนั้นเป็น ยางมัดผมเป็นปากกา
ได้ปากกาแล้ว
ยาดมต้องมาคนอายุ40ขึ้นเนี่ยยาดมต้องมานะครับโอเค อันดับแรกนะครับก็คือให้เอาวางไว้ก่อนแล้วก็ใครพร้อมที่จะพูดเป็นคนแรกนะครับให้หยิบแล้วพูดนะครับพูดเสร็จแล้วก็หาที่วางอาจจะวางไว้ที่มือของใครสักคนหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้นั่งกับพื้นเนาะ
ออส มึงอะ
แล้วใครพร้อมที่จะพูดคนต่อไปก็หยิบขึ้นมา แล้วก็พูดเสร็จแล้วก็วางนะครับให้4คนนะครับทุกคนได้พูดนะครับเรื่องที่จะเล่าให้คนในกลุ่มฟังก็คือ อยากจะให้เล่าว่าในชีวิต ที่เกิดมาเนี่ยตัวเองมีความภาคภูมิใจในตัวเองในเรื่องอะไร
มึงเคยทำอะไรบ้างออสชีวิตเกิดมาเนี่ย
นะครับ ความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับเราภูมิใจในตัวเองเรื่องอะไรตอนนี้อย่าเพิ่งเล่านะ
นะครับเขาก็จะให้เราเรื่องราวที่แบบเราภูมิใจของตัวเอง แล้วเขาจะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดออกไปเล่านะครับผมก็เล่าว่าแบบ ผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วผมก็ไม่คิดจะทำมันด้วยนะครับ ประมาณนี้
เขาให้เรื่องเล่าเรื่องราวของแต่ละคนนะครับที่น่าสนใจ
อ่ะ เรื่องของใครเรื่องของ
เอา
ป้าเองหรือว่าเรื่องของคือมันมีได้สองแบบก็คือ
เรื่องที่น่าสนใจที่สุดออกไปเล่านะครับ เขาบอกว่าภูมิใจที่เกิดมาหล่อ
เป้าใจครับมีเพื่อนอย่างไอโยครับ
โอ้
พันเหรียญตลอด
น้องบีมนะคะเขาบอกว่า เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
จริง
โอเคนะครับภูมิใจ
ในช่วงพักนะครับทุกคน ข้างในหนามาก ใช่ไหมออสใช่ไหมทุกคนใช่ไหมอยู่ในคลิปแห่งคลิปเจ๊
กูไม่รู้ว่าจะพูด
หล่อ
อย่าลืมติดตามช่อง Beem Woraphon นะครับ
อาจจะรู้ติดตามนะครับ
ขนมจีบ
ใจเย็น อาหารพักเบรกครับ
เฮ้ย30ครับเฮ้ย30ครับ
เฮ้ยเมื่อเช้านี้นับได้เรื่อง38
กิจกรร มของทุกคนตอนที่สอง
นับเท่าไหร่31แล้วไปเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆก็อยากไปก็เห็นรูปภาพที่ส่งกิจกรรมมาก็อยาก
โอเคครับ อ่ะมาทั้งคู่เลยมายืนเป็นเพื่อนกันจะได้
พูดสักพักแล้วครับ
แอมค่ะพี่แอฟขอเสียงปรบมือให้พี่แอมกับพี่เกดด้วยค่ะ
ไม่ว้าเหว
คนเราหน้าตาดีเนี่ยเราจะให้พี่เลี้ยงเรารายงานตัวแบบนี้นะคะพี่เลี้ยงดูนะคะ
เล่นแต่เกม
หนู
โคตรเท่เลย
ชื่อเกม มากายิบและมากาเก
<laughs> งานแล้วนะครับทุกคน สนุกมากจริงดูหน้าผมดิ สนุกจริง ใช่ไหมออสสนุกเนาะ สนุกจริงพรุ่งนี้มาไหม ไม่มา ดีนะทุกคนคนที่มาประชุมคือเขาประชุมเสร็จแล้วเขาจะแจกข้าวนะทุกคนแล้วก็เอาข้าวคลิปนี้อาจจะแบบน่าเบื่อหน่อยนะก็นั่นแหละตามนั่นแหละ แต่ว่าอย่างนั้นก็ถือว่ามีคลิปได้ลงนะครับทุกคน สำหรับคนที่คิดถึง ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามในคอมเมนต์ด้วยนะครับบ๊ายบาย บาย